สวัสดีครับผมเอสวนผักครับ คลิปนี้จะมาทำน้ำหยดครับ พอดี เห็นขวดโค้กมันเยอะก็เลยมาทำเสียดายจะเอาทิ้งก็เสียดาย ใช้ขวดโค้ก2 ขวดครับ อันนี้ผมจะใช้เชือก ที่เย็บกระสอบนะครับ เขาจะทนหน่อย ใช้4 เส้นครับ เดี๋ยวผมจะมัดเป็นปมก่อน สัก2 รอบครับ เผื่อเวลา เราไปโดนเขาจะไม่ได้หลุดออกจากขวดครับ ใช้เข็มเจาะครับ อะไรครับเผื่อ มือเราโดนเขาจะไม่ได้ หลุดออก ผมจะใช้ ขวดหนึ่ง2 เส้นครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใส่2 เส้น เดี๋ยวผม เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะไล่เชือก วางเชือกให้เขาอยู่ ให้เขาอยู่ในตำแหน่ง รากมะเขือเทศของเราครับ เมื่อถ้ามะเขือเทศของเราโตเราก็ สามารถขยับ เชือกออกจากโคนต้น ให้ห่างจากโคนต้นก็ได้อีกเช่นนั้นครับ เพราะว่า ช่วงนี้รากเขาจะยังไม่เดินไกลเท่าไหร่ผมก็ จะวางระยะนี้เลยครับ ผมก็จะเติมน้ำครับ ดีกว่าจะเอาทิ้งครับ ขวดโค้กใช้ประโยชน์ได้ เราก็ปล่อยไปก่อนครับ เราไม่ต้องปิดแน่นมาก คอยดูว่าหนึ่งวันเขา น้ำเขาหมดไปเยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าเขา หมดเร็วเราก็ปิดฝาให้แน่นครับ ให้แน่น ถือว่า1วันน้ำเขาหมด แต่ว่าเราอยากให้น้ำเขา ประมาณ3วัน4วันหรือว่า1อาทิตย์เราก็ คอยปรับดูครับ อยากให้เขาซึมน้อยหน่อย นานหน่อยเราก็ปิดหมุนปรับตรงฝาขวดครับหมุนให้แน่น เมื่อกี้ที่ผมเปิดฝาเมื่อกี้ฟองเขาขึ้นแสดงว่าเขาก็ทำงานแล้วครับเขาก็เริ่มซึมแล้ว ถ้าเราปิดแน่นเกินเขาก็จะไม่ซึมลงมาครับ เขาก็จะไม่หยด ถ้ามีเศษหญ้าเศษฟางก็มาคลุมข้างบนได้ครับ นี่ครับถ้าเราเปิดนั้นเขาก็ไหลเร็วมากเลย ปิด ถ้าเราปิด เข้าไปเขาก็ไหลช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาเช็คดูครับ เช็คดูถ้าเขาคืนนี้ถ้ายังไม่หมดขวด ถ้าได้สักประมาณขนาดนี้ถ้าพรุ่งนี้เช้ามาดูขนาดนี้ก็จะพอดีครับ เข้ามาเลยผมกะว่าจะไว้สักจะประมาณสัก3วันให้เขาหมดครับ ถ้าน้ำก็หมดเร็วเราก็ปิดให้แน่นปิดขยับปิด ให้แน่นหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ